เห็นบอกว่า คุณตาไม่สบายเนาะนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะบรรยากาศล่าสุดจาก
อืม
ลานองค์ปู่นะครับ มีรถแปลกๆคันสีขาว
มีรถเบรกเข้ามา
นะวิ่งเข้ามานะฮะ
จอด แล้วก็เดินเข้าไปข้างในร้าน
โอ้โห อยู่ๆก็ขับเข้ามาไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
อืม ไม่ถามเลย
อืม ไม่ได้ทำอะไรแอบดูเหรอ
แม่ดาจะขับรถไถบ่
ไม่ได้แอบดู
แอบดูรถแปลกบ่ แม่ดาถึงขั้นแอบ ดูว่าใครเข้ามาพื้นที่นะ
นี่นี่นี่เนี่ยไม่ได้อยู่ข้างรถไถนะฮะ
รถนี้คุ้นมากเลย
อ่าเดี๋ยวเราก็จะนะเดินทางไปบ้านม่วงแล้วนะคุณผู้ชมนะไปซื้อของกันนะครับผมนะ มีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่ต้องใช้ในการทำงานนะครับที่ขาด
ขาตั้งกล้องไหม
นะฮะ นะเดินทางไปด้วยกันนะครับ อ้าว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 มาเจอกันอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ
อันนี้รถสต็อกเปล่า ดูยัง ดูยังรถสต็อกอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไรมาซื้ออะไร
ฮะ
ฮะกระเบื้อง
อะไรเขา
เอาอย่างแพงๆไปเลย
เอาเย็นตู้แกนิโต้เลยแล้วเย็น
ร้อยเก้าบาท ต่อกล่องอ๋อ
ทำให้เมียทำให้ดีๆหน่อย
เออ
แหม ตอนรักกันใหม่ๆฉันจะดูแลเธอ พอถึงเวลานี้เอ้ยอะไรเกาเถอะ เป็นไง
ลายในห้องใช้สีอะไรดี ป้าที่บ้านมีสีที่ที่ชอบอยู่หรือยังในใจชอบสีอะไรอ่ะ
เอาสีหวานแหววเหรอ
เอาสีมันพื้นเหรอ
ฮะจะเอาสีหวานหวานเหรอ
สีสะอาดสะอาด อืมก็ไม่แพงมากนะร้อยเก้าบาทอ่ะ
อันนี้คือมันมันเป็นเรื่องที่ตกที่เขานี่
สีพื้นพื้นก็พอแล้วแบบแบบเราต้องการแบบลายไงพอลายมัน
นั่นนั่นน่ะ
น่าจะ
ไอตัวตกที่เขายกเลิกเลยไหมน่ะนะ
สีดำเนี่ย
สีดำก็สวยนะในบ้านในห้องอ่ะ มันเป็นแกนิโต้เย็นแล้วปัจจุบันดูดิ อันนี้เขาขายไงดูดิกับปัจจุบันมาดูเนี่ย
ฮัลโหลสต็อกห้าสิบบาท
ใช่ นี่นี่นี่
เขาขายเป็นแผ่น เออ ก็ถูกดีนะเนี่ยฮัลโหลสต็อกแผ่นละห้าสิบบาทนะ
ลาย
โหอย่างสวยเลยเนี่ยคาโลเนี่ย
ลายลงเขาบอกอ่ะ
คาลายนะคาลาย
ห้าตารางเมตรเหรอ
สิบห้าตารางเมตร
กล่องกล่องละตารางเมตร
ลงตารางเมตรกว่า
อ่ากว่าเมตรยี่ไง
อืมอืมอืม
ถ้าห้ากล่องก็จะได้หกเมตร ห้องห้องเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
วัดมาแล้วบอก
สามคูณสี่สามคูณสี่ไหม หรือว่าสี่คูณสี่
สี่สี่สี่ห้า สี่ห้าคูณสี่
สี่จุดห้าคูณสี่
สี่คูณห้า
อ่า
อ๋อสี่เมตรห้าสิบคูณ
สิบหกตารางเมตรอ่ะ
อ่า
เอาไปสิบหกตารางเมตรอ่ะเหลือหน่อย
สิบหกตารางเมตรก็
เอาไปสิบห้าตารางเมตรเพราะมันสิบสี่ตารางเมตรกว่าที่
ครับ
ตัวสิบห้าสี่
เอาอย่างดีเลยให้แฟนนะ
<laughs>
เอาให้ตลกนะมานี่ไหม
ปีจะพอไหมเนี่ย
พอพอ เอาตังค์มากี่หมื่นอ่ะ เอาตังค์มากี่หมื่นครับ
ตาอ่อนถึงกับยิ้มแห้งเลยเมื่อลุงช่างบอกว่าเอาตังมากี่หมื่นนะฮะ
ครับ ปดาไม่ใช่จังหวัดไฟปดา
ไม่ได้ค่ะมันหมด นี่แต่อันใหญ่สองพัน
โอ้ยมีหลายแบบให้เลือกเยอะมากเลยจะเลือกยังไงเนี่ย
แต่ผมก็
เออ
ผมก็ปูธรรมดาก็พอ
มันตัดสินใจยากนะ
มันจะคิดมาก
ฮะ
นี่ลายที่ค่อยชอบ
ไหน
โอ้
นี่
ให้เลือกก็ไม่รู้จักเลือกอะไรนั่นแหละ
นี่ชอบชอบสีอย่างนี้ด้วยแหละไม่ชอบสีขาว
ก็ลายเย็นด้วยนะ
อ่า เออนี่แหละพี่เสือชอบแบบนี้แหละ เอฟ ซี นะฮะหรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้นะนี่นี่นะฮะออกสีเทาๆนะฮะถ้าเป็นพื้นนะ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ถ้าถ้าแผ่นใหญ่ก็ยิ่งแพงนี่ นี่สองเก้าเก้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยิ่งแผ่นใหญ่ยิ่งแพงนะฮะ
กล่องละสองแผ่น
เออ
เขาเขาบวกเขาไอ้บวกลบคูณหาร
เอาเอาลายไหนครับปะเอาลายนี้นะครับลายนี้เอาลายนี้ใช่ไหม
ชื่อลายเมฆสวยโอ้โห
ไปแกนิโตเกนิโตไม่สวยหกสิบ
สวยสวย
ครับเมื่อกี้สั่งเขาไปสิบห้าตารางเมตรสิบเอ็ดกล่องมาคำนวณ
สีก็สวยลายก็สวยด้วย อืม
ที่ศาลาหอพระผมก็ใช้แกนิโตมันเย็น
ใช่เมื่อกี้ไปนั่งก็พากันหลับกันเลย
ใครอยู่ในห้องนอนนี่หลับหลับจนไม่เรียกตื่น
<laughs> นะหลังจากเราแจ้งสินค้าที่จะซื้อนะครับเขาก็ จะออกบิลให้เรานะฮะแล้วเราก็จะเอาบิลเนี่ยนะ ไปจุดรับสินค้านะครับผมครับ ตอนนี้เราก็ต้องนำรถนะถอยเข้ามาใน ซอยด้านข้างของโกดัง เอฟ ซี นะครับ เราก็มาซื้อวาเมตนะครับไปปูสำหรับการเตรียม เทพื้นนะครับผมนะครับ นี่คือโกดังนะที่เขาเก็บวายเมตนะฮะ ก็จะแยกโกดังเป็นโกดังไม้โกดัง นะท่อ พี วี ซี โกดังสังกะสีโกดังปูนโกดัง นะแผ่นยิปซัมโอ้ยนะครับคุณผู้ชมเนาะนะใหญ่มากเลยนะอันนี้คือด้านข้างนั่นเอง คนละส่วนกับด้านหน้านะที่เรานะไปออกบินนะฮะ นะตรงโซนนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บเหล็กนะคุณผู้ชมดูนะโอ้โหเหล็กทุกไซส์ทุกขนาดทุกแบบนะฮะ เราจะเห็นว่านะรถใช้งาน นะค้ำคูณของลุงช่างคันนี้เนี่ยครับเราได้ออกแบบมาสำหรับ นะในการขนวัสดุก่อสร้างขนเหล็กขน นะครับ สิ่งที่มันยาวๆนะผ่านตัวรถไปแล้วนะมันจะได้สะดวกนะครับ
เส้นไหนก็ได้ครับอ่าเส้นเขียว
เรามัดเสร็จแล้วแล้วก็ นะมันจะไม่ เนี่ยเห็นไหม ความยาวเห็นไหม นะถ้าเราไม่เตรียมเหล็กมาแบบนี้ นะครับถ้าไม่มีโครงเหล็กนะที่เราเตรียมมาเนาะนะมันก็จะโดนส่วนของ อ่าหลังคารถอะไรแบบนี้ด้วยนะนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังติดตามให้ด้วยนะครับ เริ่มง่วงแล้วนะฮะสวัสดีครับ